สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นต้นไผ่ยักษ์น่านค่ะ ต้นพันธุ์สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ ไผ่ปลูกใช้ลำค่ะ เป็นไผ่ลำใหญ่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำไปปลูกใช้ลำทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะเตียงแคร่ไม้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์จากไม้ไผ่ก็สามารถทำได้นะคะ เป็นไผ่ที่มีเนื้อไม้ดีเนื้อไม้แข็งแรงค่ะ ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนชำถุง ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สังเกตว่าใบไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไผ่ที่ลำใหญ่กิ่งแขนงของเขาจะไม่เยอะค่ะ รากดีทุกถุงเลยนะคะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่ อยู่ที่ตำบลบางวัน อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาค่ะ สวยมากเลยค่ะชุดนี้ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่ยักษ์น่านนะคะ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ